หลังจากอัดน้ำยาเข้าไปมันก็ ช่องฟิตมันก็จะ มีความชื้นอยู่นะ มีความชื้น มันจะเป็นเหมือนน้ำๆ เหมือนมันกำลังเริ่มจะเย็นๆ แต่ยังไม่เย็นนะ แต่ยังไม่เย็นนะ แต่มันจะเหมือน มันกำลังเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างงี้นะ แต่ยังไม่รู้สึกเย็นเจี๊ยบ คอยร้อนก็ร้อนดี ปกติ ร้อนละจับไม่ได้ละ จับได้แป๊บเดียว 10 วิ ร้อน